โอเคนะครับผมก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะก็วันนี้อย่างที่เห็นนะจะมาเล่นด่านของ Legend Goku นะครับผม Fighting Legend Goku นั่นเองจะเล่นด้วยทีม Fusion นะก็จะกะมาทำเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเลยก็แล้วกันนะครับเป็นซีรีส์ของด่านนี้แหละนะก็ทำให้กับคนที่แบบว่ายังเล่นไม่ผ่านหรือว่าแบบ mission ไหนยังไม่ผ่านก็สามารถดูได้ก็จะเริ่มไล่ทำเป็นทีละ mission ไปเนาะแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปนะก็เริ่มจากคลิปแรกของซีรีส์นี้เป็นทีมฟิวชั่นก่อนแล้วกัน ซึ่งทีมผมก็จะมีทีมประมาณนี้นะครับ จะมีผู้นำของตัวผมเนี่ยเป็นโกจิต้าฟ้าตัวนี้นะ เพราะว่าผมไม่มีผู้นำแบบของโกจิต้า3ปีนะไม่มีนะก็เลยใช้ตัวนี้มานำแทนนะ แล้วก็เป็นโกจิต้า5ปี นี่ได้กลับมาใช้แล้วนะ หลังจากไม่ได้ใช้มา ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ได้ รู้สึกไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่ช่วงนี้นะ ก็ผมใส่เป็น Skill of เวล4มานะครับ เวล4การติดเบิ้ลมา ก็มีโอกาสติดเบิ้ลอยู่มีโอกาสติดเบิ้ลสักนิดหน่อยนะฮะ เผื่อแบบลุ้นติดเบิ้ลเอานะฮะแล้วก็ลิงก์เต็มด้วยโคตรเท่เราเท่มาก แล้วก็เป็นโกจิต้าแดงตัวนี้นะตัวเก่า ตัวเฉลิมฉลอง1ปีนะครับ EZA 100% นะฮะก็ stat ATK เยอะมากนึกว่า LR 20,000 ATK นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็โกเทงตัวนี้เอามาหลบแล้วก็ฮิวได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครสาย support สายฮิวเลือดให้ทีมนะแล้วก็พอแทงได้ระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วเยอะนะแล้วก็โกเทงเหลืองนี่ก็เอามา ให้มันครบสีไปให้มันแบบเป็นสีเหลืองเอาไปตบในด่านสีม่วงนะฮะจะได้มีตัวละครสีเหลืองเพิ่มขึ้นนะแล้วก็มันสามารถแทงได้ด้วยไงนะระดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็น Gogeta 4ตัวนี้นั่นเองนะเป็นตัวละครสุดเก่าแก่แต่ว่ายังคงความเท่แล้วก็ความแรงไว้อยู่นะฮะก็ปลดมา2เส้นทางนะครับก็ตัวนี้ก็เอามาตีใส่ในเฟสศัตรูสีฟ้านั่นแล้วก็อันตรายมากเพราะว่าตัวมันบางโคตรนะฮะแต่ก็ยังพอโอเคอยู่มันตีแรงอ่ะนะนั่นแหละแล้วก็ตัวเพื่อนเป็นเพื่อนของ3ปีนะฮะนี่ ลิงก์เต็มนะลิงก์เต็มแล้วก็อัพมา 100% เลยดีมากนะฮะโอเคงั้นก็ไปลุยนะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีโกจิต้า5ปีของตัวเราเองนะก็สามารถ ยืมเพื่อนมาใช้ได้มันแบกได้เหมือนกันนะ ผมเล่นผ่านโดยใช้ทีมฟิวชั่นที่ไม่ใช่ทีมนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยเล่นผ่านโดยแบบไม่ใช้ตัวละคร5ปีใช้แค่ตัวเพื่อนอย่างเดียวแล้วก็3ปีก็ไม่มีด้วยนะฮะผ่านได้นะอันนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยจากทีมเก่าที่ผมเล่นไป นะโอเค เปิดมาอย่างนี้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะใช้ได้อยู่ให้ผมให้นี่ไปหลบดีกว่าวะไปโชว์หลบสักหน่อยนะ <laughs> ลูกคิดถูกคิดผิดน่าจะคิดผิดนะผมว่าไม่แน่อาจจะหลบบ่อยก็ได้ใครไปรู้นะโอเคช่างมันไป นะ โอเคไม่หลบแล้วหนึ่งแต่ก็ตีไม่เข้าธรรมดาไม่เข้านะ โอเค 2,100,000นะ เพราะว่าผมอัพลิงก์มาเต็มเวล10ทุกลิงก์นะฮะไม่แปลกที่ damage มันจะแรงขึ้นมาขนาดนี้นะฮะ damage โคตรแรงนะ2,100,000 damage แบบชนะธาตุนี่ครึ่งหลอดไปดิ โอเคไม่เบิ้ลว่ะ อะไรกันไม่เบิ้ลเบิ้ล23ไม่ติดนี่นะ น่าแปลกใจมาก โอเคนะ 540,000นะครับ โกเทงต้อง critical เนี่ยถึงจะฆ่าได้ แต่โอกาสคีนี่รู้สึกจะน้อยอยู่นะ อ้าวคีไอ้เหี้ย <laughs> คีไอ้กูเฉยเลยโอ้โหดวงดีจัดนะ โอเคดีนะเปิดมา turn 2นะครับผมโกจิต้า5ปีเราโผล่มาแล้วนะก็ลิงก์กับใครดีสุดเนี่ย ลิงก์กับนี่น่าจะได้ไหม ลิงก์ตรงกลางดีกว่าก็อยู่ตรงกลางมาแล้วกันนะแล้วก็ให้ Gogeta 4ไปแทงด้านหน้าไปแบบนี้นะน่าจะโอเคเพราะว่าเป็นสีเขียวนะครับชนะธาตุได้นะก็ พูดถึง Gogeta 4แล้วก็เนี่ยนะ ขอพูดหน่อยละกันนะของเรื่องเกมของเซิร์ฟ Japan เนี่ยครับผมมันอัปเดตมาแล้วนะเขาอัปเดตมาแล้วเป็นตัวละคร Gogeta 4จะมาเพิ่มในอนาคตนะฮะของเกมนี้นะจะเป็นตัวละครโดคังเฟสธรรมดานะไม่ใช่ LR นะครับก็มี Gogeta 4ตัวใหม่เพิ่มแล้วนะในอนาคตมาแน่นอน ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ผมแปลกใจคือมันมาก่อนฉลอง6ปีอ่ะนะ <laughs> นะเป็นตัวแบบโดคังเฟสธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวฉลองอะไรนะรู้สึกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกตัว6ปีจะเป็นตัวละครฉลองของ UI นะครับเห็นข่าวหลุดมาแล้วนะเพราะว่ามันหลุด figure มาใหม่ figure ของ6ปีของเกมโดคังนี่แหละนะ น่าจะเป็น UI โกคูไอ้ร่างผมงอกนะฮะนั่นแหละก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับผมไปเห็นมาแล้วนะข่าวหลุดอะไรก็ว่างไปนะก็โอกาสที่จะเป็นไปได้ในการฉลอง6ปีนี่คือสูงมากนะที่เป็น UI สูงโคตรๆแทบจะ confirm เลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาโผล่มาแล้ว นะ คืออย่างแน่ๆน่าจะมี UI อย่างน้อย1ตัวแหละแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่การเฉลิมฉลองประมาณของเกมเนี่ยเฉลิมฉลองของปีเนี่ยมันจะเป็นตัวละครดูโอกันนะระหว่าง2ตัวนะครับระหว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่าง3ปีก็เป็นโกจิต้ากับเบจิโต้เนาะเบจิโต้3ปีโกจิต้า3ปีนะครับอะไรอย่างงี้5ปีก็เบจิโต้บูก็โกจิต้าบูอะไรอย่างงี้นะนั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้ว่า6ปีจะเป็นโกคู UI กับใคร แต่ผมให้เดาผมน่าจะเป็นเบจิต้าบียอนนะเบจิต้าชินกะอะไรเนี่ยนะที่เป็นร่างผมฟ้าแบบ ฟ้าเข้มอ่ะนะนั่นแหละน่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าจิเรนก็มีแล้วไอจิเรนร่าง full power ก็มีไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่มาเซิร์ฟเรานะครับเซิร์ฟ Japan มีไปแล้วนะฮะร่าง full power ด้วยนะฮะ นั่นแหละก็น่าตื่นเต้นมากนะอันนี้ก็นอกเรื่องหน่อยละกันเป็นการ พูดถึงอนาคตของเกมเรานะฮะใน6ปีนี้ที่จะถึง6ปี นั่นแหละ นะ Gogeta 5ปีเปลี่ยนร่าง โอเคเพลงขึ้นเลยตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อนี่เปลี่ยนร่างโคตรเท่ นะ6ปีก็น่าจะเป็นข้างตู้พวก5ปีอยู่ด้วยแหละนะไม่น่าจะไม่พ้นไม่น่า จะพ้นนะไอตัว5ปีน่าอยู่ในตู้6ปีแหละนะถ้าใครแบบอดใจไหวผมแนะนำเก็บให้ไว้6ปีลองดองรอเลยจะคุ้มมากแน่นอนนะครับผมแนะนำนะแนะนำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะพยายามสะสมเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวไปลั่นบ่อยแล้วกัน อาจจะลั่นใส่พวกตู้โคเจต้าอะไรเงี้ยโคเจต้า4ตัวใหม่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะอันนี้ ผมก็ไม่ห้ามหรอกนะนั่นแหละแต่ก็6ปีนี่ก็ของเซิร์ฟเราก็อีกนานนะแต่ว่าของ Japan นี่คือก็เกือบจะมานะครับประมาณ มันก็ไม่เกือบมันก็ระดับหนึ่งแหละมันก็ใกล้แล้วแหละสำหรับผมนะ ก็ถ้าใครแบบเริ่ม เริ่มคิดได้ก็ลองสะสมเพชรไว้ก่อนเลยก็ได้นะแบบเก็บตุนไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะจะได้มีเปิดเยอะๆนะฮะจะได้ไม่ต้องมาทนเกลือไง เรามีของดองไว้แล้วก็ชัวร์กว่านะฮะอย่างน้อยยังได้อะไรเงี้ย เพราะว่าตอน5ปีผมก็ดองเพชรมาเยอะนะครับเกือบ1,000เพชรเลยอ่ะนะจากการฟาร์มอย่างเดียวอ่ะเกือบ1,000เม็ดนะฮะนั่นแหละก็ยังได้มานะฮะ2ตัวเลยถือว่าคุ้มมากนั่นแหละ นะ ก็ถ้า6ปีมาจริงนี่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะพวก UI อะไรเงี้ย ต้องเป็นตัวละครที่เท่แน่นอนนะฮะแล้วก็น่าจะเก่งถึงขั้น UI ผมงอกเลยนะน่าจะเก่งแน่นอนนะฮะ นะเราพูดมาเรื่อง6ปียาวนานแล้วกัน นะ ถ้าเป็น UI ผมงอกก็ยืนคู่ลิงก์กับไอ้ร่าง LR สีแดงได้นี่หว่าไอ้ร่างเสื้อขาดอะร่างเสื้อฟ้าโอ้โห คงสุดยอดน่าดูนะเพราะว่าเป็น LR ทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็แบบ น่าจะลิงก์ด้วยกันได้ดีมากเลยนะร่างผมงอกกับร่างอัลตราสติงธรรมดาร่างผมดำ นะ น่าจะเฟี้ยวน่าดู โกจิต้าฟ้าอยู่หลังสุดไปไปลิงก์กับโกจิต้าแดงเนาะแบบนี้ อ่าฮะ โอเค ไอเทมมันไม่ได้ใช้นะครับถือว่ายังดีอยู่ถึง phase ร่างไซยะ2แหละนะ เราควรใช้เทมใน phase ของพวกร่าง3อะไรเงี้ยไม่ก็ร่าง God เนี่ย แต่ให้ดีคือเก็บไว้ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ได้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าให้ดีคือเก็บไว้ใช้พวกร่างบูเป็นต้นไปอ่ะจะเริ่มดีแล้วนะ เราต้องแบบ save ไว้ก่อนไอเทมเนี่ยมันสำคัญนะในพวก phase สีแดงกับ phase สีม่วงเนี่ยยากมาก เพราะว่าทีมเราบางมากเน้น damage ส่วนใหญ่ โอเคมานะครับมา โกเทงม่วงเรา ผีหลอกไป โดนผีหลอกไปมึงอะนี่ไงหลอน <laughs> หลอนไม่ดีโดนผีหลอกมึงหลอนแน่เพราะว่าตัวเพื่อนตีแรงมากเนี่ย กดให้โดนทุกดอกแบบนี้1 2โอเค น่าจะสามารถฆ่าได้เลยแบบ one hit ทีเดียว เพราะว่าตัวนี้ตีแรงมากนะแล้วเพื่อนอัพลิงก์มาเต็มด้วยเนี่ย ไหนจะโดนข้างโมอีกต่างหากนะก็ตีไปน่าจะ ไม่ตายก็เกือบตายอ่ะสองอย่างแหละไม่ตายก็คือเกือบตายเลยทันที นะไปรวมพลัง final คามิฮามิฮ่านี่เราเอ้ยไม่ตายว่ะไม่ critical ถ้าคลิคือตายนะฮะ ถ้าคลิคือหายเดี้ยงแน่นอนเมื่อกี้ โอเค ตัวเอเตัวเก่าฆ่าได้ไหมไอ้เชี่ยมึงเลือดเหลือหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ มึง ไอ้ห่า โอ้โหมึงทำกูอึ้งเลย มึงทำกูอึ้ง มึงทำกูอึ้งมากเลยอะไอ้เหี้ย มึงตีไม่ critical มึงฆ่าไม่ตายไม่เบิ้ล สองตัวแรกไม่เบิ้ลโกจิต้าแดงก็ไม่เบิ้ลเบิ้ล15แต่ไม่เบิ้ลไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วแม่งเหลือหนึ่งมึงฆ่าไม่ตายแล้วมึงโดนไม้ตายสวนมาตายเลยไอ้เวนเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันใช่ที่ไหนแล้วโอ้โห the best game ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เลือด1 HP in the best โอ้โหมึง ผมว่าผมได้เล่นใหม่แล้วแหละจริง ไอ้เหี้ย โอ้โหมึงจะบ้าป่ะเนี่ยมึงเลือดเหลือหนึ่งไม่ตายฮะแล้วไม่คิสักคนเลยนะไอ้สองคนแรกไม่คินะ คือฆ่าไม่ตายนะไอ้เหี้ยได้ยังไงกันวะ มันต้องตายไม่ใช่มันเลือดเหลือหนึ่งได้ยังไง โอ้งงอ่ะงงเลยอ่ะโอเคนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมา กูขอล้างแค้นมึงหน่อยเถอะไอ้ล้างบูเนี่ย ทำแสบมากเลย คือแบบมันจะตายมันก็ไม่ตายแล้วก็สวนมาทีเดียวเราก็ตายแทนนะแม่งเลือดเหลือหนึ่งอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคมา คือรอบนี้เราเปิดมันค่าจะดีหน่อยเพราะว่าเราได้โคเกต้า3ปีเปลี่ยนร่างแล้วนะครับตัวเพื่อนนี่เปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ 100% ด้วยนะครับแต่ว่าลิงก์นี้อัพมาไม่เต็มนะ อัพมาเวล5เวล6เท่านั้นนะครับนะก็โอเคมาลุยต่อนะโอเคเปิดมาค่อนข้างจะ ดักหน้าซะเยอะเลยนะแต่ไม่ไงไม่เป็นไรครับเราไม่แคร์ผมเราใช้เทมนะครับ นี่ ใช้เทมไปเลยเนี่ยเราไม่แคร์นะครับใช้ไปเลยแล้วก็ให้โคเกต้าฟ้าเราได้ใช้คอมโหมดไปนะแบบนี้ แต่ว่า5ปีมันจะไม่ได้ไม้ตายใหญ่ปะเนี่ย ยังไงดีวะ <laughs> ยังไงดีอะอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เนาะลองดูแล้วกันอะ จะได้ไม้ตายใหญ่ไหมเนี่ยจะได้โลคโหมดปะเนี่ยฮะเหมือนจะไม่ได้ซ้ำเนี่ยไอหาละ เหมือนจะได้หรือไม่ได้เอาไงฮะได้ไหม ได้ปะได้โอเค สุดท้ายก็ได้โอเคเจ๋งนะ ก็ปล่อยให้หน้าที่เป็นของโกเกต้าฟ้าในการหลบนะครับหลบบ่อยๆได้ไหม หลบไหม หลบงั้นแหละดีดีดีรู้สึกภาพเดิมภาพเก่าวนกลับมา อาจจะโดนเคาน์เตอร์ทีเดียวตายทีนึงก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้สึกหลบไม่ตายอย่างนี้มันภาพเก่ามันจะกลับมาโอเค โอเค fail หนึ่งรอบไม่เป็นไรช่างมันนะ ไม่ได้มีผลอะไรมากนะแค่ fail หนึ่งรอบนะครับผมไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากถ้าเป็นใน EXABR นี่คืออาจจะรีให้หน่อยได้อยู่เหมือนกัน มา พุ่งไปเลย ซิลิคอนชัวร์นะผม damage ทะลุโลกแน่นอน สัก3ล้านถึงไหม2ล้านแน่นอนถึงไหม4ล้านไม่ใช่3ล้านแต่เป็น4ล้านนี่แหละเบิร์นอีกรอบหนึ่ง3ล้าน2มาดิทำไว้หนักใช่ไหมมึงเนี่ยฮะเอ้ยคิริคอนชัวร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกมตัวนี้นะฮะคิริคอนได้แบบการันตีนี่คืออะไรที่ the best สุดแล้วนะคิริคอนโคตรง่ายเลย โอเค แล้วก็ให้พี่ต้าเราปิดงานได้ไหม4ล้าน1แรงมากนะเนี่ยแรงมากนะครับ อันนี้คือตีมาสัก น่าจะหลายรอบประมาณ10 turn แล้วมันก็หลายรอบแล้วแหละเนาะ10 turn แล้วอะนะตีมา10 turn แล้วนะครับตัวนี้ โอเค เบิ้ลอีกรอบนึงโอเคเบิ้ล3รอบตี3รอบไปรอบนี้ติดเบิ้ลจากกระดาน1ครั้งว่ะโอเคแต่ว่าเบิ้ลธรรมดานะครับไม่ได้เบิ้ลไม่ตายนะเบิ้ลแค่ธรรมดาอย่างเดียว อ่าฮะ อย่างน้อยยังติดว่ายังดีอะจะได้เก่งขึ้นไปอีกนะครับ 7% โอเคเจ๋งมา ล่าง ไอ้เจ้าสีแดงแล้วนะ โอเคโอ้โหสีเหลือง2ตัวไอ้เหี้ย แย่แล้ว สีเหลืองถึง2ตัว แต่ว่า defense โกจิต้าเราโกจิต้าเพื่อน 200,000 เลยนะเยอะมากเลยอะโอ้โห แต่ว่า ผมว่า item น่าจะเหมาะสุดนะอย่างนี้ ผมว่า item ผีดีกว่าว่ะเพราะว่าสีเหลืองมัน2ตัวละครมันบางนี่ไง บางนะเนี่ยไม่ใช่ไม่บางนะบางจริงนะเนี่ย ยังไงดีล่ะ ผมต้องสละโกเทงออกไปจาก rotation นี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตัวละครที่ ภาระนะใน phase นี้มันจะเป็นภาระเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ให้มันเป็น stack defense เท่าไหร่นะจากที่เล่นมาเนี่ยตอนเนี้ยนะ ต้องยอมไปก่อนแล้วกัน แบบนี้3 ปีได้ลูกแก้วลุงโอเค ไม้ตายใหญ่ชัวร์นี่คิดเต็มหลอดนะครับไม้ตายใหญ่โคตรง่าย นะตามสไตล์ LR 3 ปีนะฮะ เป็น LR ที่ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะง่ายนะ4 ปีก็ด้วยนะครับ3 ปีก็ด้วย นะ5 ปีก็ด้วยLR ฉลองปีนี้ไม้ตายใหญ่ได้ง่ายทุกตัวเลยเนี่ยจริง พอเรามาคิดดูแล้วแม่งไม้ตายใหญ่ได้โคตรง่ายทุกตัวเลยอะนะ ตั้งแต่3 ปีถึง5 ปีนี่คือได้ไม้ตายใหญ่โคตรง่ายนะฮะ4 ล้าน damage นี่ไงยืนเก๊กรอไป1.9 ล้าน โอเคเจ๋งอยู่นะ ตีไปเพิ่ม defense อีก 30% ตีเข้าเนี่ย เข้าไป200,000 damage ก็ถือว่ายังโอเคนะ โอเคมา แบบไหนดีว่า ต้องแบบนี้เนี่ยอย่างนี้น่าจะโอเคกว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เก็บไปเลยลูกแก้วแดงเต็มที่กับชีวิตโอ้โห damage ขึ้นต้นมา1 ล้านนะขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ตัวสีฟ้าเก็บไป แล้วไปแย่งลูกแก้วลุงกูเทงทำไมวะเนี่ยไอหาลาก อย่างนี้ดิ โอเคได้อยู่ รอบนี้4.9 ล้านเกือบ5 ล้านนะครับผม damage เด้งมาเกือบ5 ล้านแล้วอะ นี่คือการผลของการ up link มาครับลิงก์เลเวล10นะครับผม damage เด้งเร็วมาก2 ล้านเน้นๆไป โอเคเบิ้ล เบิ้ลเอ้ยเบิ้ลให้กูเห็นหน่อยแล้วเว้ยวู้ รู้สึกดีใจจัดๆ 55% ก็มีเบิ้ลได้นะฮะโอ้โหสุดยอดเจ๋งมากโอเคติดเบิ้ลแม่ตายโอเคดี เห็นแล้วภูมิใจว่ะเฮียกูเห็นแล้วภูมิใจสัตว์นะภูมิใจโคตรๆเลย Gogeta 5 ปีกูติดเบิ้ลเนี่ย แล้วคือเบิ้ลแม่ตายด้วยนะประเด็นนะภูมิใจว่ะเฮีย โอเคเบิ้ลแม่เองอะไม่เบิ้ลโอเคแม่งเอ้ยเสียดายว่ะ ถ้าเบิ้ลก็มีโอกาสฆ่าเลยเมื่อกี้นะครับมีโอกาสฆ่าเลยเพราะว่ามันตีคอนไปชัวร์ นะแต่ไม่เป็นไรช่างมัน ไปฆ่า turn หน้าก็ได้ turn หน้ามี3 ปีมาเหมือนเดิมนะครับ3 ปีแบกได้นะ3 ปีนี่พอเจอพวกร่างสีม่วงไอ phase ของร่างผมงอกนี่สบายนะเพราะว่าแทงได้แล้วก็ตี damage โคตรแรงอันแน่หลบเว้ยโกเทงก็ไม่ธรรมดาหลบไม่ไงล่ะ มันสุดยอดทีมหลบก็ได้ตีก็แรง อะไรกันนี่ เอาอะไรไงแล้วโผล่มาตีดักหน้า3 รอบอย่างนี้ โอ้โห โหโหโห ดักหน้า3 รอบไปเหรอวะฮะ มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอดักหน้า3 รอบเนี่ย เฮ้ยผมกลัวเนี่ย คือ rotation นี้ตัวแทงไม่มีนะครับมันก็มีก็จริงแต่แบบมันไม่ใช่ตัวแทงแบบแทงจ๋าๆไงนั่นคือมันตีมา3 รอบแบบเงี้ยดอกละแสนก็300,000ถ้าไม่ตายมันก็ตายนะ เอาแล้วไงมึงเอาละคิดหนักครับคิดหนัก thinking ครับ thinking เฮ้ยยังไงดีอะ เอาจริงดิ ผมให้โกจิต้าแดงไปทางนี้โอเคกว่าเพราะว่าโกจิต้า3ปีมันแพ้ทางธาตุมันจะโดนแรงกว่าโกจิต้าแดงนะ นั่นแหละ โอเคหวังว่าจะรอดนะหวังว่าจะรอดหวังอย่างยิ่งเลยแหละ หวังอย่างยิ่งนะผมไม่อยากใช้เทมไงเพราะว่ามันจะเปลืองเลือดยังเต็มหลอดอยู่เลยอ่ะ แต่มันจะใส่ไม่ดักหน้าไหมเนี่ยอย่าดักหน้านะเว้ยอย่าดักหน้าไม่ตายนะขอร้องแหละอย่ามาทำให้กูจบชีวิตอย่างนี้อีกมันจะเฟลมากเลยนะ ตาย2รอบนี่คือจบคลิปเลยนะไม่เอาเลยนะ โอเค 60,000 โอ้โหอย่าโอเครอดตาย รอดไหม ห้ามหลบนะโอเคไม่หลบหนึ่ง ไม่น่าตายรอบนี้ ตีไม่ตายโอเค ห้ามหลบ โอเคชนะแล้วโอเคโอเค ผ่านได้อยู่ดีไม่ได้หลบนะถ้ามันหลบนี่คือจะโดนตบมากับหลังไอ้ด้านหลังนี่คือจะโดนมา 2-3 รอบนี่ตายนะเนี่ย ดีไม่ได้หลบนะมันโอกาสหลบมันน้อยไงร่างนี้นะร่างนี้ยังน้อยอยู่ร่างนี้มากแล้วโอกาสหลบมากแล้วร่างนี้นะร่างผมจะโอกาสหลบเยอะมากแล้วอันนี้นะโอเค มาก็ถึงเวลาละเลงเลือดนะครับระเบิดพลังไปเลยจังหวะนี้ นะก็ทำการใช้เทมเพิ่มไปเลยนะครับ ไอเทมของเราก็คือ ฮิวไปก่อน ประเดิมด้วยฮิวไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูกแก้วแดงเปลี่ยนไปเลยลูกแก้วแดงเนี่ยเปลี่ยนไปเลย นะ เปลี่ยนไปลูกแก้วแดง สุ่มลูกแก้วแดงแล้วก็ลูกแก้วแดงด้วยโอ้โหเปลี่ยนได้ดีมากเพื่อน อย่างนี้แหละสุดยอดเจ๋งเก็บไป กีตาฟ้าก็เก็บไปนะครับลูกแก้วแดงยิ่งเยอะยิ่งดีนะ damage เพิ่มขึ้นนี่เก็บไปลูกแก้วแดงเอาให้หมดเอาให้สุดกับชีวิตมึงตาย <laughs> มึงตายห้ามหลบนะเว้ย โอเคมาดูไอ้ม่วงเหรอ เท่าไหร่นะครับ 7,300,000 นะ แรงจัดๆนะฮะเพราะว่าใช้เทมนุกไปนะนี้ นะ ไอเทมนุก is the best นี่7 ล้านเข้าเนื้อไป7 ล้านนี่1หลอดเบิ้ลอีกรอบนึงหลบได้ไม่เป็นไรเบิ้ลอีกรอบนึงไหมไม่เบิ้ลไอ้เหี้ยโดนแม่ตายนึกว่าเบิ้ลไอ้สัตว์โดนแม่ตายมาเท่าไหร่วะ ประมาณ น่าจะถึง 200,000 ป่ะถึงไหม 200,000 ถึงป่าวะ 160,000 โอเคพอโอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้ใช้ได้ มาโกจิฟ้าเรานะครับ เท่าไหร่เอ่ย 4,300,000 ไม่หลบด้วยสบายแล้วล่ะมึงคิดคอนชัวร์ แบบ 4,300,000 นะ อ่าฮะโอเคเจ๋ง เควียงไปอัดหน้าแม่งหมั่นไส้นี่นะเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลว่ะ นึกว่าจะเบิ้ลเมื่อกี้เห็นค้างไปชะแงกหนึ่งนึกว่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ลซะงั้น ไม่เป็นไรนะ โอเค turn หน้ามีใครโผล่มา3 ปีแล้วก็ ECA แล้วก็โกเทม่วงโอเค ไม่แย่นะ turn นี้ ก็ item ทับเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความชัวร์ในการอยู่รอดของเราเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวตายนะเอาชัวร์ไว้ก่อน ลูกแก้วแดงเหมือนเดิมนะครับใส่ไปเลย ลูกแก้วแดงเหมือนเดิมนี่โอ้โห เน้นๆนะครับบอกเลยนี่ล่ะแรงแน่นอนแต่ขี้ไม่เต็มหลอด นะ ไม่เป็นไร แบบนี้ โอเค ช่อง2นี่จะโดนมาเท่าไหร่วะเนี่ยช่อง2นี่โดนมา3รอบโดนเตะมันดอกเท่าไหร่วะ 40,000 แน่เนี่ย ผมกลัวช่อง2จะโดนแรงมากเลยนะ5 ล้าน 3นะครับ ตีไปเลย ไม่หลบด้วยนะโอเคดีมาก ไม่หลบด้วย โอ้โห critical 4 ล้านแรงเนี่ย รู้สึก speedrun มากเลยไอ้ damage ของทีมนี้มันแรงมากจริงๆนะ โอเค กีตาร์แดงเรา ไม่หลบเลยว่ะหลบหน่อยก็ได้นะเออจริง เห็นแล้วสงสารหลบหน่อยก็ได้นะโดนจังๆตลอดเลยเนี่ย โอเคนะตบมาไม่เข้านะครับ มี item กัน damage อยู่นะเลยตีไม่เข้านะสบายหน่อยเพราะเหลือ item มาเยอะนะครับเหลือ item มาใช้ใน phase นี้เยอะมากนะ อย่างที่บอกไปคือต้องเก็บ item มาใช้ใน phase ยากๆจะดีกว่านะเออมันจะคุ้มมากกว่า ส่วนทีนี้ก็ item ผีนะครับไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่า Gogeta 4อยู่ด้วยมันอันตรายเกินไปผีไปเลยนะครับ แล้วก็ ผมว่าผมให้ active โกจิต้าตีไปก่อนดีกว่าปะ แต่อาจจะไม่น่าตายนะอาจจะเกือบตายเลยแหละ เพราะว่า active มันตีชนะธาตุได้ไง นะแล้วมันแรงมากนะฮะ เอาละ น่าจะ2 ล้านกว่าๆนะฮะ ดิ่งไหม3 ล้านเร็ว <laughs> เกือบตายอ่ะแม่งโหสุดยอดมาก เกิน damage มันเกินจริง3 ล้านแบบตีฟรี3 ล้านใครจะมาคิดอ่ะแล้วด่านนี้เกาะมันเยอะไง แต่ว่ามันตีชนะธาตุก็ไม่แปลกแต่แบบมึงตี3 ล้านง่ายๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โหไม่แพ้ใครจริงเรื่อง damage ของเขาคนนี้นะครับไม่แพ้จริงนะฮะ damage แม่งมหาศาลจริง นิ่งเลยเรียบร้อยนะฮะปิดฉากอย่างเท่ นะ แต่ถ้าให้เท่จริงต้องปิดฉากด้วย active skill ของโกจิต้าเมื่อกี้แหละแต่ปิดไม่ได้เพราะว่าเลือดมันเยอะกว่าเมื่อกี้ ขาดแค่หลอดเดียวพอดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะก็น่าจะพอผ่านได้อยู่แล้วเนาะถ้าใครมีตัวละคร5 ปีของตัวเราเองเนี่ยผ่านได้อยู่แล้วแหละน่าจะสบายมากแต่ถ้าใครไม่มีนี่คือจะตึงมือหน่อยนะมันจะผ่านยากหน่อยแต่ว่าก็พอผ่านได้เหมือนกันผมเคยเล่นผ่านได้อยู่เหมือนกันนะแบบยังไม่มี5 ปีนะนั่นแหละนะก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปของคลิป Legend Goku นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะผ่านได้ด้วยทีมฟิวชั่น นะครับก็โอเคนะก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาเหมือนเดิมนะคลิปนี้ก็ไปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย